ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงศ์ สิ่งสำคัญที่เธอต้องรู้เสียที ลึกๆแล้วคนเรามักรู้สึกว่าจิตใจเป็นของเรา แต่ที่จริงมันไม่ใช่ ใจเรานี้เราควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นอาการธรรมดาของมัน หากเราสนใจมันมาก มันก็ยิ่งดิ้น ยิ่งออกฤทธิ์เดชกับเรามาก ใจนี้มีลูกล่อลูกชนหลายอย่าง มันหลอกให้เราเข้าไปบังคับและควบคุมมันเสมอ บางครั้งมันก็ทำทีท่าเหมือนจะยอมอ่อนข้อให้เราควบคุม พอเราชะล่าใจสักพัก มันก็กลับมากดขี่ข่มเหง บงการเราอย่างเก่า ยิ่งเป็นคนลึกซึ้งกับชีวิต เป็นนักคิดนักวิเคราะห์ ยิ่งถูกมันหลอกได้ง่ายกว่าคนทั่วไปเสียอีก ทุกข์ของนักปราชญ์ทั้งหลายจึงซับซ้อน ลึกล้ำกว่าทุกข์ของตาสีตาสาเสมอ ก็เพราะคิดเก่ง เพราะฉลาดแยบยล คิดว่าจะใช้ความคิดเอาชนะความคิดได้ ไปคิดดักทางมัน ไปเล่นเกม เล่นกลกับมัน ใจมันก็หลอกเอาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเรามัวไปทะเลาะต่อยตีกับเงาในกระจก การเจริญสติหรือวิปัสสนาก็ช่วยเราตรงนี้ ช่วยให้เราเป็นคนซื่อๆกับใจเราเอง ช่วยให้เรามองไปตามจริง ไม่ต่อต้าน ไม่ปฏิเสธ มองด้วยความเฉยๆเป็นกลาง ตั้งมั่น สังเกตมันบ่อยๆ จนรู้ทางมัน ว่าเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ ทั้งสุขทุกข์ไม่สิ้นสุด เป็นวินาทีต่อวินาที ขณะจิตแล้วขณะจิตเล่า ถ้าเราสังเกตเรื่อยๆ เห็นมากๆเข้า แล้วมันก็เบื่อ เบื่อที่จะรู้สึก เบื่อที่จะวิ่งตามมันไป เพราะตามไปก็ไม่มีประโยชน์ ตามไปเราก็ถูกใจตัวเองหลอกตลอด สักพักใจมันก็เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยตามใจมัน เพราะใจนี้ไม่ใช่ของเราแต่แรก มันเป็นธรรมธาตุอย่างหนึ่ง ซึ่งทำงานตามหน้าที่ของมันไปเรื่อยๆ ไม่มีวันที่เราจะเข้าใจมันหรอก และก็ไม่มีวันที่เราจะควบคุมมันได้ เราเลิกสนใจมันเมื่อไหร่ก็หลุดจากความทุกข์ทางใจทุกรูปแบบ เรื่องเราจะดีกว่าเดิม การมองเห็นความชั่วร้ายของตนนับว่าเป็นความดีอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ภาษาธรรมเรียกว่าหิริโอตตัปปะ หรือความละอายใจต่อบาป สิ่งนี้คือคุณสมบัติพื้นฐานของมนุษย์ ที่ทำให้เราแตกต่างกับสัตว์โลกชนิดอื่น เรื่องให้อภัยดีกับใจเธอเอง นิสัยเป็นเรื่องที่แก้ไขกันยาก ดูอย่างตัวเรายังมีนิสัยไม่ดีมากมาย ที่ยังแก้ไม่ได้ ผู้อื่นก็เช่นกัน บางครั้งเขาทำผิดต่อเรา ลึกๆเขาอาจรู้สึกผิดอยู่ รู้สึกผิดแต่ก็ทำไปแล้ว บางคนเข้มแข็งพอจะยอมรับและขอโทษ พร้อมปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แต่บางคนก็อ่อนแอเกินไป ดันทุรังเกินไป ไม่กล้ายอมรับผิด บางคนก็ครึ่งครึ่งกลางกลาง ยอมรับผิด เริ่มต้นแก้ไข แต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง แพ้ทางกิเลสของตัวเอง กลับมาทำตัวเหมือนเก่า ทำผิดซ้ำซาก และนี่ก็คือสิ่งที่มนุษย์เป็นกันทั้งโลก โลกของเรายังมีมนุษย์เช่นนี้อยู่ทั่วทุกหัวระแหง ด้วยเหตุนี้บางทีเราจึงสมควรให้โอกาสคน ก็คล้ายๆกับที่เราเองก็อยากได้รับโอกาสเมื่อเราทำผิด ทุกคนต่างสมควรได้รับโอกาส รวมทั้งตัวเราเองก็สมควรได้รับโอกาส ถ้าไม่ลำบากใจนักให้โอกาสใครได้ก็ควรให้ แต่ถ้าให้ไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ ก็อย่าเก็บเรื่องราวมาเป็นความโกรธแค้นชิงชัง แม้ให้โอกาสไม่ได้แล้ว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งในความเป็นมนุษย์ ที่เรายังให้กันได้เสมอ นั่นคือการให้อภัย ให้อภัยเขาก็เท่ากับยกใจตัวเองให้สูงขึ้น โกรธเขาเป็นของหนัก อภัยเขาเป็นของเบา ถูกเขาทำร้ายแล้วก็ไม่ควรทำร้ายตัวเองต่อด้วยไฟโทสะ ลองคิดพิจารณา ตั้งสติเรียนรู้แล้วปล่อยวาง ที่สุดแล้วการให้อภัยจะดีกับใจของเธอเอง เรื่องระวังใจตนคิดเข้าข้างตัวเอง เวลาใครทำผิดให้มองเขาด้วยความเมตตา คิดว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ย่อมผิดพลาดกันได้ ส่วนถ้าเราทำผิดให้มองตนเองด้วยความเข้มงวด รีบพิจารณาความผิดพลาด แล้วหาทางแก้ไขโดยเร็ว ทำอย่างนี้ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง เป็นคนน่ารัก น่าคบหา ในอีกทางหนึ่ง หากเราอ่อนข้อให้ความผิดของตัวเอง แต่จริงจังขึงขัง เอาอุดมคติความดีงามสูงสุด มาตัดสินความผิดของผู้อื่น ทำแบบนี้ชีวิตก็จะพบความเจริญได้ยาก ผู้คนก็ไม่อยากเข้าใกล้ เพื่อนฝูงค่อยๆหนีหายไปทีละคน เรื่องแด่ความรักก่อนจะสายเกินไป รักษาไม่ให้พังง่ายกว่าปล่อยให้พังแล้วค่อยมาซ่อม ในความสัมพันธ์ที่แตกร้าวไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือคู่รัก การประสานรอยร้าวนั้นเป็นเรื่องยาก ต้องใช้ทั้งเวลาความอดทนและกำลังใจที่สูงมาก โดยทั่วไปแล้วจะมีฝ่ายหนึ่งที่พยายามประคับประคอง ขณะที่อีกฝ่ายยังคงทำตามความเคยชินเดิมๆ ท้ายที่สุดฝ่ายที่ประคับประคองก็ค่อยๆเหน็ดเหนื่อย หมดกำลังใจ จากความหวังที่มีเริ่มกลายเป็นความชินชา พัฒนาไปเป็นความโกรธและเกลียด ถึงจุดหนึ่งจากความสัมพันธ์ที่แตกร้าว กลายเป็นความสัมพันธ์แตกหัก นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ของคนจำนวนมาก ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน เป็นสิ่งซับซ้อนและเปราะบาง ปลายทางของความสัมพันธ์เป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่แสดงออกต่อกันในชีวิตประจำวัน ก่อนที่รอยร้าวจะเกิด ก่อนที่จะเดินทางมาถึงจุดแตกหักหมดทางแก้ไข ดูแลความรู้สึกของกันและกันเสียแต่วันนี้ ไหนๆก็พบกันแล้ว ไหนๆก็รักกันแล้ว อย่าละเลยทิ้งขว้าง คิดว่าไม่เป็นไร เพราะคำว่าสายเกินไปมีอยู่จริง ปลอรักกันว่ายากแล้ว รักษาความรักยากกว่าหลายเท่า เรื่องเราจะทำชีวิตของเราให้งดงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าทำให้การปรับปรุงตนเองเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่จงทำให้กลายเป็นเรื่องที่สนุกสนานและเบิกบาน หากเห็นความโกรธและความเห็นแก่ตัวของตน ก็อย่าได้รังเกียจชิงชังตนเอง แต่จงระลึกรู้เพื่อเฝ้าระวัง สำรวมกายวาจามิให้ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น งานฝึกใจเป็นของยาก ทั้งยากเย็นและยากยิ่ง ต้องใช้ทั้งเวลาและความอดทน ใช้ความเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่าง โทษตัวเองมากก็กลายเป็นความทุกข์ท้อ เข้าข้างตัวเองมากก็กลายเป็นอัตตาสิงสู่อันตราย การมีสติเพื่อยอมรับตัวตนของเราอย่างที่เป็น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เริ่มต้นด้วยความไว้วางใจ คือเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ เชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะรอดพ้นไปจากอำนาจของกิเลสได้ จากนั้นจึงเริ่มฝึกความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฝึกมีชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษ เสียสละในสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เป็นนิสัย รักษาหน้าที่มีความรักและภูมิใจในงาน โดยปราศจากความโลภ ฝึกสำรวมกายวาจามิให้ก่อทุกข์ให้ผู้อื่น จากนั้นจึงเริ่มชำระความคิดที่วุ่นวาย ฟุ้งซ่าน สังเกตความคิดที่แล่นผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวัน ให้ใจของเรามีพื้นฐานเป็นสงบเย็นไม่หวั่นไหว ไม่เสพติดอารมณ์ความคิดของตน เมื่อมีความสงบเย็นเป็นพื้นฐานแล้ว ปัญญาเห็นตามจริงจึงค่อยๆเจริญงอกงาม ทั้งหมดนี้เรียกรวมๆว่าการฝึกฝนตนเอง เป็นการฝึกฝนที่เราจะค่อยๆกระทำไปชั่วชีวิตจนวันตาย เราเกิดเป็นมนุษย์ผู้มากไปด้วยกิเลส มากไปด้วยความต้องการ สิ่งนี้คือของหนัก เมื่อชีวิตของเราหนักชีวิตของเราก็จมลงต่ำ แต่หากเราปลดเปลื้องกิเลสและความปรารถนาได้ชีวิตของเราก็จะเบา ความเบาของใจย่อมทำให้ชีวิตสว่างไสว ลอยตัวสถิตอยู่เบื้องสูง แท้จริงแล้วชีวิตที่เห็นมิใช่อะไรอื่น มันคือบททดสอบอันสำคัญ แยบคาย มีลักษณะเป็นมายาเสมือนจริง เป็นความจริงซึ่งซ่อนอยู่ในสมมุติอย่างแน่นหนา ขอจงตระหนักและอย่าหลงระเริง ยึดติดว่าสมมุตินี้คือตัวชี้วัด คือสัจจะ คือสรณะ คือสิ่งเที่ยงแท้ถาวร เพราะชีวิตแท้ๆมิได้เกาะเกี่ยวกับอะไรเลย มันเป็นอิสระ โปร่ง โล่ง เบาสบาย ชีวิตแท้ๆคือสิ่งงดงามไร้เงื่อนไขและมีความหมายมากกว่าที่เห็น ชีวิตคือความกว้างใหญ่ไพศาล คือความลึกล้ำเกินขอบเขตของจินตนาการสมอง เราต่างแข่งแย่ง แข่งขัน ผลัก จิก ทึ้ง และฆ่าทำลาย ทั้งที่สุดท้ายแล้วเราหอบอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่าง ช่างน่าอัศจรรย์ที่มนุษย์ผู้ชาญฉลาดอย่างเรา ตรากตรำทำสิ่งแสนเหน็ดเหนื่อย เพียงเพื่อแลกกับความสูญเปล่า หากมองเห็นเช่นนี้ได้การตื่นก็เป็นไปได้ เราย่อมมีโอกาสเปิดปัญญาแทงทะลุความจริงเมื่อเข้าถึงความจริง ก็ไม่ต้องก่อกรรมทำเข็ญ ไม่ต้องฟาดฟัน ขู่คำรามให้ใครหวาดกลัว ไม่ต้องใช้เล่ห์กล ช่อฉนทำให้ใครร้องไห้ เพื่อนมนุษย์ผู้น่าสงสารมากมาย จะไม่ต้องทุกข์ยากลำบากกายใจเพราะเรา กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศินอินทรวงศ์จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ